Happy Family Channel นะครับ วันนี้จะพามาผ่าหัวบอนนะครับ เป็นอีเหนาครับ ความ ความกว้างนะครับ ประมาณสามเซนนะครับผม หัวไม่ใหญ่นะ สามเซนนะ ความยาวอยู่ห้าเซนครับผม ห้าเซน มาดูกันครับว่าเราจะขยายได้กี่ต้นครับ วันนี้ผมมีผู้ช่วยนะครับ คุณยายนะครับ แข็งแรงมาก คุณยาย กินอะไรครับถึงแข็งแรงครับ กินอะไรเล่ายายถึงแข็งแรงจัง กินข้าว วันนี้ครับเรามาผ่าบอนกันเลยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ นี่ผู้ช่วยผม นะครับ คุณยายนะครับ ให้ใส่ ถุง เพราะว่าบอนมันจะคันนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ผมเป็นคนผ่า ผมก็ต้อง มีถุงมือ อ่าตัวนี้ถุงพลาสติกแล้วมีถุงมือนะครับ มีมีดครับ แล้วก็มีกล่อง มีเกลือ นะครับ มีตะกร้า แล้วก็นี่มีทิชชู่ด้วยครับ โอเค มาเริ่มทำการ ผ่าบอนเลยครับ ยายใส่เลยครับผม ยายใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวยายช่วยล้างนะครับ ล้างแล้วก็ใส่ตะกร้านี้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็ต้องใส่ถุงมือนะครับ เดี๋ยวมีดบาดนะครับ ผ่าให้ได้ประมาณนะครับ อ่าหนึ่งเซนหรือเล็กกว่านั้นนิดนึงได้นะครับผม ดูครับ การผ่าเขาต้องให้โดนที่มีสีดำๆนะครับ มันจะงอกครับผมมันจะงอกดีนะ จริงๆเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เราเอาประมาณนี้ดีกว่าครับ ประมาณหนึ่งเซนนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบนะครับ อ่าเราเอาแค่นี้สิบต้นพอครับผม แค่นี้เราก็ปลื้มใจแล้วครับ เสร็จแล้วก็ แช่น้ำเกลือนะครับ สัก ให้คุณยายล้างด้วยน้ำเกลือสัก ล้างแค่น้ำเกลือก็พอครับผม อ่า คุณยายเอาไป ครับ คุณยายเอานี่ไปล้างนะครับ ล้างล้างให้สะอาดครับ ล้างยางมันออกไปนะครับยางมันจะคันต้องใช้ถุงนะครับน่าใส่ไปเลยครับ คุณยาย นะครับ อ่า ครับ ล้างล้างน้ำเลยครับ ที่เราใส่เกลือนะครับ เพื่ออ่าช่วยให้หัวบอนมันเป็นแป้งนะครับ หัวบอนมันจะไม่ อ่าเขาเรียกว่า ไม่ไม่เน่าเร็วนะครับ เราจะไม่ให้มันเน่า เพราะว่าเกลือจะช่วยอ่าทำให้ล้างยางให้มันสะอาดนะครับเมื่อเราล้างสะอาดแล้วแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำนะครับผม ครับ แล้วก็ ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีนึงครับ โอเคครับผม อ่าเราทิ้งไว้ครับ ผึ่งสักหน่อยนะครับผึ่งให้มัน อ่าสะเด็ดน้ำแล้วก็มาทำ ที่เพาะกันครับ สิ่งที่เราจะใช้นะครับนี่เป็นกล่องนะครับกล่องใสนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดใดก็ได้นะครับ เราเอาทิชชู่ ลงไปครับ ราดด้วยน้ำครับผม ราดน้ำให้ชุ่มครับ ครับแล้วก็ น้ำออกครับ นี่ เสร็จแล้ว เราวางไว้อย่างนี้ครับ ครับ แล้วเราก็เอานี่มาเรียงเลยครับจัดเรียงให้สวยเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาเลยครับผม ปิดฝาก็วางไว้ในที่ร่มนะครับห้ามโดนแสงแดดนะครับผม อีกเจ็ดวันเรามาดูกัน ว่ามันจะออกรากหรือเปล่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Happy Family Channel ด้วยครับสวัสดีครับ